พี่เอา
เฮ้ยมันมี
เอาเอาเอา
ออกหนี
ออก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 
เล่นคนแรกนะ
เอาเลยพี่เอาเลย คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคายโปรดใส่หูฟังในการรับชมด้วย
พร้อมแล้วพร้อมรันแล้วพร้อมรันแล้วเลือกดาวเลย
แป๊บนึงเสียงเย็ดหูกูเนี่ย
ดูคืออะไร
มาแล้ว
หยองอย่าไปหยองพี่อย่าไปหยอง
ตีมันตีมัน
เอออย่าไปหยองพี่อย่าไปหยอง
เฮ้ยมันมี
อย่าไปหยอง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 พี่ เออ เออ เฮ้ยอย่าตีผมอย่าตีไอ้บุญเหรอ
แต่
ต้องมีพวก
เอา
เอา
อะไรอ่ะ
เอา
เหี้ย
อะไร
คือคนตายอ่ะมันสามารถกดเร่งเรือเร่งยานให้บินไวขึ้นได้
เพื่อ
ตาย
ทำเพื่อ
ก็กดเร่งได้
ทำเพื่อไอ้บุญมีเวลา2 วันเนี่ยไอ้เหี้ยบุญเนี่ยไงพี่ต้า
เข้าได้ ทางหนีไฟ
ไปเข้าไป
เย้
โอ้ยังมืดเลยเหี้ย
โอ้โห
ไฟฉายไหมพี่ไฟฉายมีไหมฮะ
โอ้โหไม่มีครับผมคือนำเองเว้ย
ได้ได้ได้พี่ไป
คุ้มว่าเราจะตาย
ไปเลยพี่ไปเลย
คุยไหนเนี่ย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
ไหนเนี่ยเอ้ยเดินได้เดินได้เดินได้
เดินได้เดินได้พี่เดินไป
ก็ค่อยเดินค่อยเดินในนี้เดี๋ยวตกตก
โอเคพี่ซ้ายซ้ายพี่ซ้าย ตรงไปพี่ตรงไป
แกรัวแกรัว
ตรงไปพี่ตรงไป ตรงนี้เหมือนมีอะไรเลยว่ะพี่
มีอะไรอ่ะ
มันเหมือนทางยาวๆแบบน่ากลัวสัตว์เลย
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นี่ไอ้ดอนเหรอวะ
นี่ผมมาทางนี้แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาได้ตอนระวังเจอแมงมุมนะ
อะไรแมงมุมเหรอพี่มีข้างล่างมีของ
เฮ้ยเท่าไหร่กันนะ โอ้โหยังห้องไม่น่าไว้ใจสัส
ตักได้ง่าย
ไปพี่ไป
โคตรไม่น่าไว้ใจไอ้เรื่องต้องปิดพวกนี้มึงว่าเป็นไงมึงว่าถ้าปิดสวิตช์เป็นไง
พี่ลองดิ
ๆเปิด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 
อันนี้เปิดใช่ไหม
เปิดเปิดเปิด
เปิดเปิด
อ๋อก็เปิดไฟอ๋อ
เปิดไฟเปิดไฟเปิด
นี่เราโดดข้ามได้เนี่ยทางเนี้ย
เอาไปทางนี้ก่อนไหมพี่เฮ้ยแต่ทางนี้มันมืดไปมันมืดไปเปล่าพี่
อัน
อ๋อตันตันตัน
มึงเห็นได้ไหมมึงเห็นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยโดดไปได้มันต้องโดดไปไม่งั้นมันทางนั้นไปไม่ได้มันไม่มีทางไปเราต้องไป
ไปทีละคนไปทีละคน
เฮ้ยระวังคนถือของระวังมันน่าจะหนักนะ
เรารอผมด้วยรอผมด้วย
แล้วทีนี้มึงทิ้งของไว้ฝั่งนั้นเนี่ยมึงทิ้งของไว้ทางตรง exit อ่ะหรือทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ว่ามึงตกไปของอ่ะ
เออมึงไม่ได้ห่วงชีวิตน้อง
คือห่วงของมาแบบกูแล้ว เจอป้ายว่ะตีได้ด้วย
ไม่มีประตูเจอประตูเจอประตู
เฮ้ยมึงน้ำมึงอย่าตีโดนกูนะไอ้เหี้ย
ได้มาเอาตีมอน
โอเค
ข้างบนมีประตูข้างบนมีประตู
ไปไปไปแล้วชัวร์เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้บุญหายไปไหนวะ
อะไรอะได้อะไรวะเอาไปตีตีมอน
โอ้พี่มืดมืดไปปะเนี่ย
โอ้ไปเลยมีพั่วไป
เฮ้ยข้างหน้าแม่งมีแสงอะไรกูเอง
ไม่มีพั่วไม่มีพั่วตั้ง ไม่มีพั่วไม่มีพั่วไม่
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
มีของไหมมีของไหมสแกนไหม
ไม่ได้แพงนี่
ล็อกเอ้ยประตูล็อกเอา
พี่ โดนอะไรบอกนะพี่โดนอะไรบอกนะถ้า
ไขกุญแจได้ปะ
กู
พี่หายไปผม
มานี่มานี่มานี่ถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาประตูใช้ได้
มีกุญแจสองอันกุญแจสองอัน
ใช้ได้ใช้ได้
ไป
โอ้ยห้องแม่งน่าโดนเนี่ยมา
เอาไว้นะโดดเสียว
เก็บไฟเก็บไฟพี่เก็บไฟ
เฮ้ยอะไรอะ
ไฟไฟไฟ
ของแพงชัวร์ ของแพงชัวร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยออกหนี
ออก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 
โอ้ radiation
กลับทางเดิมกลับทางเดิมพี่กลับทางเดิม
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้กู
ทางไหนพี่พี่ทำเลยพี่มีไฟ
เอ้ยเวลาจะหมดแล้วเราต้องกลับขึ้นกลับยานแล้วกลับยาน
พี่มีไฟพี่มีไฟพี่มีไฟ
จะดูนาฬิกาอยู่เนี่ย
พี่มีไฟอ่ะ
เอ้ยข้างล่างดิลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง
ไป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  อันนี้มีความมือใช่ป่าวะอันนี้แหละ
ไอ้ตัวโดนจับตัวโอ้โห
โดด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 โอ้โคตรมืดเลย
ไอ้เหี้ยหนักหนังชีวิตและไอ้สัตว์ใช่แหละใช่แหละกูเองกูโดดก่อนกูนะกูคนแรกนะตามน้องนึง
มันใช่เหรอ มันใช่เหรอพี่ เอาเลยพี่เอาเลย
<laughs>
พี่เอา พี่
มากูไปกูเองกู
พี่จะไปอีกเหรอ
แม่แดดดี้โดดไม่ถึงแม่แดดดี้เนี่ยไม่ได้เหยียบแท่งมาไอ้แท่งเหล็ก
เออ มึงเหรอ
ไอพี่ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนพี่ชายยืนไว้ก่อนผมไม่เห็นผมไม่เห็นพี่ชายพี่ชาย
อ่ะ <laughs>
โอ้ my god
เออ โอ้ my god ลาก่อนทุกคนไป เฮ้ยได้เว้ย
โอเค ไอ้คิวคุณไปช่วยยาย
ไอ้เหี้ย
คิวคุณไปช่วยยาย
<laughs>
ชิบหายแล้ว
มันได้ไหมมันหนัก
ไอ้เด็กเหี้ย
ไปใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยครับ
ไอ้บุญไอ้เหี้ย
ไอ้บุญ
ไอ้บุญ
บุญอยู่ไหนวะเพื่อน
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยบุญ ไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเอาอีกแล้วอ่ะ
เวลามันหมดเที่ยงคืน
ไม่กดใช่ไหม
เวลามันหมดพวกเราอยู่นานเกินไป
แล้วเราไม่ได้เงินเหรอนี่เราไม่ได้เงินอะไร
เอาเท่าที่ได้นะเอาเท่าที่ได้นะ
แดดดี้หัวเราะหงายท้องเลย
130นะมันหมอกมันหนาวะ
ตัวอะไรมาป้วนเปี้ยนกับ
ใครโดนอะไรตะโกนด้วยนะจะได้รู้ว่าตายอ่ะ
เอาของหน้าของที่แพงที่สุดแม่งน่าจะตกไปอยู่ใต้ก้น
ไปทางเดิมก่อนก็ได้พี่ไปเอาของแบบง่ายๆก่อนก็ได้ไปง่ายๆก่อน
เฮ้ยไปอันนั้นเลยไหม
แล้วค่อยไปอ้อมไปด้านหลังถ้ามันไม่มีทางอ่ะ
ง่ายๆ ได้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 ไปไปไป
อ่ะไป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 
งั้นเรารีบไปเลยเรารีบไป
เวลาไม่สำคัญเออ
โหทางเยอะสัตว์ ไปของโอเค
นี่ได้น็อตมาอันหนึ่ง
เว้ยแน่นอนเว้ย
นี่ไง
ด้วย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
วิ่ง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 
อะไรอะอะไรอะอะไรพี่อะไรพี่
ไม่บอกน้อง ไม่บอก ไม่บอกน้องแล้วอีก
มันเปิดประตูไม่ได้มันเปิดประตูไม่เป็นเปิด
อะไรอะ
บอกใคร
เปิดประตูไม่เป็นก็เหี้ยพี่ ไม่เป็นก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ มั่วนี่หว่า
โอ้ยชิตไอ้เหี้ยเกมแม่งน่ากลัวชิบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโอ้โอ
อีกแล้ว
ไปเก็บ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 ก่อนไหมพี่
โอ้โอ โอ้เรื่องรีเดชั่น
อ๋อ increase level เฉยๆไปเอาของไปเก็บเอาของไป
อะไรนะ
ดีนะ
เก็บพี่เอาของไปเก็บก่อน
นับ
น็อตอยู่
นะ
หน่อยนับหน่อย
ไหนอะ
น็อตไหว
นับหน่อย
ใครเอาน็อตกูไป
ไปไปเอาของไปเก็บ
เอาไปแล้วมั้งน้องเอาไปแล้ว
นี่ไงอันนี้แหละ
เอาน็อตเอาน็อตไปยังเอาน็อตไปยังแล้วมึงเอาน็อตทำไมวะ
ไปเอาของไปเก็บก่อน
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาแต่
ยัง
เอาน็อตหาย
เราอยู่ที่ใครเปล่าไม่มันมีใครเก็บติดตัว
น็อตอยู่ที่ น็อตสลับกัน
ไม่มี
ไปเปล่า
ไม่
พี่เอาเหมือนมันคือแกนพลังงานป่ะในนั้นก็จะมี
อ๋อ
เออ
พลังรังสีป่ะพี่ต้องเอากลับไปเสียบก่อน
มาดูของ
มันแพงนะเว้ยมันแพงมากเลย
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวเราค่อยเอาออกสุดท้ายไงเพื่อให้เราสำรวจในนั้นได้ไง
แล้วพี่มึงจะไปเสียบถูกไหมเนี่ย
หรือว่าตัดใจเอาอันนี้
เออจริงด้วย
กลัวมันมีแมงมุมด้วยนะเว้ยมึงจะเสี่ยงได้ไงไอ้เหี้ยในตอนไม่มีเราไม่มี
เออถ้าพี่มึงตายขึ้นมาทำไงบุตร
เดี๋ยว
อาวุธด้วยไง
แล้ว
มันเป็นราคา
กูว่า
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่เช็คก่อน
มันเป็นเครื่องหมายคำถาม มันเป็นเครื่องหมายคำถามมันไม่โชว์ราคา
ใช่ใช่ มันน่าจะแพงมาก
ไม่ ไป
80 บาท
80 บาท
โอ้
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วไปเลยปะ
ไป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  เย่เย่ใช่แล้วที่นี่ละ
ไปขายของกัน
เอาของลง
ขายของขายของของ
ของลงกันเถอะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะเวลาซื้อขายอะ
อุ้ยนี่ หมดยัง
สงสัยไม่ออกมา daddy กดเอง
พี่อะไรเนี่ย
อะไรวะ
ใครโดนแดก
โอเค quest ผ่านครับทุกคน ไปกันเถอะ
อ่านแต่พี่มึงโดนแดกไปแล้ว
เอาพี่กูไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยตอนหน้าตากูเลย
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ